ฐานทางโบราณคดีมากมาย ทั้งปราสาทน้อยใหญ่ ชุมชนโบราณ และศิลปวัฒนธรรม ที่ยังคงสืบทอดตราบจนถึงปัจจุบัน เมื่อความเจริญถึงจุดสูงสุด ย่อมแปรเปลี่ยนไปตามวัฏจักร เสมือนพระอาทิตย์และพระจันทร์ที่หมุนเวียนกันสว่างและดับตามธรรมชาติ ในช่วงหลังของพุทธศตวรรษที่ 18 อารยธรรมของโบราณได้ลดบทบาทลงตามลำดับ เกิดการผลัดเปลี่ยนปกครองและอารยธรรมในดินแดนแห่งนี้อีกหลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่งอาณาจักรอยุธยาได้เข้าปกครองดินแดนนี้
ชุมชนโบราณที่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียม ประเพณี ความเชื่อ อันเป็นมรดกตกทอดจากบรรพชนมาจนถึงปัจจุบัน เช่น ชุมชนในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำมูล น้ำชีแห่งนี้ ยังคงรักษาความเชื่อและปฏิบัติตามธรรมเนียมอย่างไม่ขาด ชุมชนโบราณในที่ราบลุ่มแห่งนี้มีหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ ได้แก่ เขมร ลาว และกูย โดยเฉพาะชาวกูยที่ยังรักษาและสืบทอดความรู้ที่เรียกว่า คชศาสตร์ การจับช้างป่า การฝึกช้างไว้ใช้งานในประเพณีพิธีกรรม อันเป็นความรู้และความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาวกูยในเมืองสุรินทร์
คุณตาครับ เชือกปะกำที่ศาลหน้าบ้านเราทำไมมีมากมายขนาดนี้ครับ
หลานเอ้ย ไม่รู้หรือไง ว่าบ้านเราเป็นบ้านต้นตระกูลของการเลี้ยงช้าง ญาติพี่น้องก็เอามารวมกันไว้ ให้รักษาแทนพวกเขา
ตอนคุณตาหนุ่มๆ ได้ออกไปจับช้างไหมครับ
ตาจับช้างตั้งแต่อายุ15เลยละ
โอ้โห
ตาเป็นผู้ช่วยหมอช้างตั้งแต่เด็ก นั่งอยู่ท้ายของช้างต่อ เรียกว่า มะ รู้จักไหม
ไม่รู้ครับ ผมรู้แต่ว่าตอนนี้คุณตาเป็นครูบา
กว่าจะได้เป็นครูบา ต้องเริ่มตั้งแต่มะ เป็นผู้ช่วยก่อน ตามด้วยเป็นหมอจา แต่ยังจับช้างไม่ได้นะ พอจับช้างได้1 ถึง 5 ตัว จะได้รับการแต่งตั้งเป็น หมอเสดียง หรือหมอช้างเบื้องซ้าย และถ้าจับช้างได้ตั้งแต่6 ถึง 10 ตัว จะได้เป็นหมอสะดำ หรือหมอช้างเบื้องขวา แล้วพอจับได้เก่งขึ้น ได้มากขึ้น ก็จะได้แต่งตั้งเป็นครูบา แต่จะมีใหญ่ที่สุด คือ กำหลวง ครูบาใหญ่ เป็นหมอช้างลำดับสูงสุด
อืม ผมอยากจับช้างป่าแบบคุณตาบ้างครับ
ค่อยๆเรียนรู้ ฝึกฝน จับช้างป่าไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเราชาวช้าง นับถือช้างป่าเป็นเทวดา กว่าจะได้มาต้องมีวิธีการมากมาย ทั้งภาษาผี ระเบียบวิธีการคล้องช้าง เส้นทางการไปคล้องช้าง วิธีการเอาตัวรอดในป่าใหญ่ ทั้งช้างป่า ไข่ป่า และผีสาง
วันนี้ที่ศาลประกำหมู่บ้านเขามีงานอะไรกันครับ
ไหว้ศาลประกำ ก่อนที่จะเอาช้างไปถวายเครื่องสวยที่กรุงเทพ ยายเอ้ย เตรียมตัวพร้อมหรือยัง
คุยอะไรกันน้อตาหลาน พร้อมแล้ว เดี๋ยวไปที่ศาลประกำจะไม่ทันฤกษ์ยาม คุณยายคะ ผู้หญิงออกไปจับช้างป่ากับผู้ชายได้ไหมคะ ไม่ได้ เราเป็นผู้หญิงต้องอยู่บ้าน ทำไมถึงห้ามผู้หญิงออกไปจับช้างป่าล่ะคะ ก็มันเป็นหน้าที่ผู้ชาย ส่วนผู้หญิงต้องอยู่บ้าน และปฏิบัติตัวตามข้อห้าม ระหว่างที่ผู้ชายออกไปคล้องช้าง ข้อห้ามอะไรคะ หลังจากไหว้ศาลประกำเสร็จ หมอช้างจะเดินทางไปจับช้าง ผู้หญิงที่อยู่บ้านจะเริ่มปฏิบัติตัวตามข้อห้ามของชาวช้าง ที่เรียกว่า คลำ คลำ ใช่ มีหลายข้อที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของผู้ชายที่ออกป่าไปครองช้าง แล้วมีอะไรบ้างคะคุณยาย ห้ามปัดกวาดที่นอนบ้านเรือน ห้ามรับแขกบนบ้านเรือน ห้ามทิ้งของจากบนบ้านลงพื้นดิน ห้ามคนนอกครอบครัวค้างที่บ้าน ห้ามภรรยาแต่งตัว แต่งหน้า หวีผม ตัดผม ร้องรำทำเพลง ห้ามคนที่อยู่บนเรือน พูดกับคนที่อยู่ด้านล่าง ห้ามนั่งไม้กระดานแผ่นเดียวกับผู้ชาย ห้ามนั่งบนขั้นบันไดบ้าน ห้ามชักปืนออกจากเตา โห หลายข้อจังเลยค่ะ นี่ยังไม่หมดนะ มีอีกหลายข้อที่เคร่งครัดอย่างมาก ส่วนหมอช้างที่ออกไปครองช้าง ต้องใช้ภาษาผีตลอดเวลาที่อยู่ในป่าด้วย ยาย คนที่มาศาลประกำเยอะมากเลยค่ะ จูงกะอาแมะอนุแซมทราย จูงกะอาแมะอนุแซมทราย